ไม่เดือดร้อน
โอเคกลับเข้าสู่การวอลแคน ระเบิด
จะเล่นแบบดีๆ
โอ้โหเพ่
ไปบนมา
ระเบิดบน
มา
ระเบิด
บนระเบิดเตรียมเข้าแล้ว
ระเบิดโดนระเบิดกู
ยาวไม่มีนะ
โอ้โหเฮ้ยเอลึกเอลึก
แท่นเหรอแท่นเหรอ
เอลึก
แท่นมีสิทธิ์โดนแท่นมีสิทธิ์โดน
แม่งมันวิ่งเวฟไปเมื่อกี้กูเหลือ
ยังไม่ลงนะ
13ใบ
ไม่ลงพี่
โอ้ยเฮียแลบแตกไอ้สัตว์บนเสริมคนนึงบนเสริมคนนึง
โอเคไปเสริม
มันเคลียร์ฟรีไฟด้วยเฮ้ย
โอ้ย
มาเสริมบนหน่อย
แท่นลงครับแท่นลงครับ
อีกตัวหนึ่งแท่นลง
เข้ากันแล้ว
เฮ้ยบนไม่มาว่ะแท่นเหรอ
ลงแท่นหมดเหรอ
เฮ้ยบนมีชื่อแดงอยู่
ตัดนะ
แท่นเหนือตัวครับแท่นซ้ายครับ
บนสองสองสองพี่ไม้สองสองสองตัวเลย
ตายหนึ่ง
ตาย
เก็บไว้ละผมกาดคิด
มุมใกล้เลยมุมใกล้มุมใกล้มุมใกล้เฟิร์สมุมยิ้มยิงเมื่อกี้เนี้ยลงแท่น
เอครับแท่นเอครับแท่นเอแท่นเอ
แท่นเอ
ดีไปเสริม
ตัวนึงพี่เอตัวเดียวเอตัวเดียวนะ
ยังไม่เข้าแทน
โดนมาหลาย
ตาย
บนไกล
สวย โอ้ยจังหวะนั้นมันเฟิร์สหัวกู
เมาส์เคี้ย
เมาส์เซเว่นเหรอพี่
เออบอกแล้ว
มันดับติดดับติด
เมาส์เซเว่นโคตรเหี้ย
บอกแล้วพี่ไปซื้อก่อนเมาส์เซเว่นอ่ะ
ไอ้
ใครควักระเบิด
คิตตี้อะไร
บอสไปบอลบนบนเกือบโดนล็อก
บนเยอะป่ะ
หัวแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อยู่
บนหลุมเอบนหลุมเอ
ยาวมามังเฟิร์ส
ไม่
ตัวระเบิดกูหรือศพไอ้ท่านวะ
แตก
กูอยากลวงมากเลยอ่ะ
บนมันอยู่บนไกลนะเว้ย
กูไปเอา
มาลงเอบนเนี่ย ยาวไม่น่าลงเอ็กซ์เกอร์นี่
มีตัว
ยาวเยอะยาวเยอะ
ครับครับครับ ยาวเยอะ
เราโดดเสริมไอ้เฟิร์สแล้วเราโดดเสริมไอ้เฟิร์สแล้วเออ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปยืนข้างๆไอ้เฟิร์สเลยก็ได้
โดดโดดโดดแท่นโดดแท่นโดดแท่น
เดี๋ยวไปช่วยแล้ว
ยาวเพื่อน
ยาวมา
ไหนปะระเบิด
ตาย
ตาย
สวย
บนบนบน
ยาวตัวยาวตัวยาวตัว
อยู่ด้านในมั้ง แบบไม่ไป
ไม่มี
ตาย
ยาวตายยาวตาย
เอาบนสุดท้าย
ผมเจ็บนะ
ลาแม่งเลย
ตาย กูว่าเดี๋ยวมันได้โถมสักที่นึงอะ
น่าจะถมบนตอนนี้
นั่นน่ะสิดูจากสภาพและความกดดันมันน่าจะโถม1,000 กิโลมันตัด
ระเบิด
ทางไว้ก่อนนะ
ระเบิดบน
โดนน้องเขียวโดนระเบิด
โอ้ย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 เหี้ยระเบิดกูไม่ติดไอ้สัตว์บนมาตัวนึงตัวนึง
เข้าแล้ว
ไว้เจ็บ
เอา
อยู่ไหนพี่
ไม่ตายไม่ตายออกไปแล้วออกไปแล้วไม่ตาย
ยาวมีปะเหมือนยาวจะ
ยาวตัวนึงยาวตัวนึง
เอเริ่มมี
โอ้ยแฟด
โอ้ยแฟด
เข้าแล้วเข้าแล้วยิง
เออ
เตรียมเข้าอีก
โดด
เอาแท่นโดดแท่นโดดดึงโดดแล้ว
แท่นครับแท่นครับแท่นเข้าครับ
ไอ้
เหี้ยยาวว่าจะเข้าอ่ะ
ยาวตายยาวตาย
ครับ
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วแท่นถอยแล้ว
ไม่ต้องละ
อยู่แถวบริเวณ
เกิดมีระเบิดเหลือปลาแล้วแลบไปได้
ไม่มีไม่มี
เออ
ดิมเก็บมุมเก็บมุม
อยู่เอไกล
ไปนะ
ทางเป้ารอเลยไม่มี
ไอ้เกอร์ตัวโผล่
โอ้มาสองตัวเลย
เอจะลงเอจะลง
ตัวไม่เต็มตัว
สองตัวพี่ดิมสองตัวนะ
อืม
เอครับเอตัวครับ
น่าจะมีโอกาสลงแท่นเก่งเราข้างในไปเลยก็ได้
ได้พี่
ถ้าปาดมันก็รู้ว่าในนี้มีไม่ต้องปาด1,000 กิโลไปขวาอีกดิเดี๋ยวเวลาโดนยิงแล้วกลับหาที่แอบไม่ทัน
ไกลมั้งเนี่ย
เฟอร์โคตรนิ่งเลย
โอ้แม่งสามชา มันสามชาเหรอพี่ไว้
น่าจะไกล
เอาอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยจังหวะเอ้ยเกอร์ขวามึง
มาแล้ว
ดิมมีอีก
ยาวปะ
มีอีกนะดิมนี่
มาแล้ว
ดินเสียงย่อง
ยาวตัวหนึ่งชุดบอลโลก
ปาดได้เลยเกอร์ปาดได้เลย
เฮ้ยไม่
ตาย
อ๋อตกใจ
ไอ้สามชาแน่ๆโถมาสิ
สามชา
บนคอยดูระเบิดไอ้ด้วยดิถ้าแม่งกลิ้งมา
ระเบิดบน
แท่นระเบิดแท่น
ระเบิดบน
ยาวมาเฟิร์ส
ระเบิดอีกนะท่าน
โดนน้องเสือโดนระเบิดสองตัวแต่ไม่น่าจะ
ยาวมา
แค่เดี๋ยวยาวรอช่วยเฟิร์ส
ปาควันข้างหน้าเอาพี่ไปมันอ่ะ
มัน
ไหวต้น
มึงไปดมทำไมล่ะ
โอ้ยรู้มากโทษ
เดี๋ยวโดนสลาเก่งเรานะ
ได้พี่ได้
อยู่ยาวยังมันยาวอยู่พี่เก่ง
ตายบนมี
พอ
มันเข้ามาบอกผมแล้วโดดไปช่วย
ตัวเจ็บก้น
อยู่ขวาปะวะน่าอยู่ขวา
มา
โอ้ยโดนระเบิดโทษครับ
เข้ามาแล้วไหม
ไอ้เหี้ย
ผู้เสียสละ
ไอ้
ลองเข้าเลยลองเข้า
เลยจ้า
เว้ย
ยาวเห็นตัวนึงนะ
ครับครับได้ยินเสียงอยู่
แม่งเอ้ย
มันเข้ามาบอกผมโดดมาเชื่อพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แม่งจุดชนวนใส่กูไอ้สัส
ยาวเข้ายังพี่
สองยาวสอง
ยาวสอง
บนไม่มีบนไม่มี
ยาวสองยาวสองนะ
ยาวเฮ้ยฮัลโหลช่วยหน่อย
เจมส์
ยาวสองตัวครับ
ขอความช่วยเหลือโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วครับ
ยาวสอง
ยาวตาย
ยิงอีกตัวมีสองตัว
อีกตัวครับ
พอหมด
เด็กตัวนึง
เดี๋ยวผมไปดูลึกปะหรือว่าพี่ท่าน
กูจะเข้าบีแล้วเนี่ย ไม่มีอ่ะยาวกูไม่เห็น
ไอ้สามแยก
พี่เก่งส่องมาทาง
ไกลไกล
ไกลไกลไกล
โอ้ย บนท่านไปชิดได้เลย เอไกลกับบนอ่ะ
เจมเห็นแล้วบอกนะ
พี่
แปลว่าที่นี่เจ็บโคตรๆวัดไอตัวที่วัดกับผมปะ
ใช่ตัวเดียว
โอ้ยเจม
กี่เม็ดเจมกี่เม็ด
สอง
สองวะเออ
เนี่ยตอนการมันต้องให้ได้อย่างนี้ มันต้อง0-5อย่างนี้ดิ
เออ
ปล่อยให้น้อยที่สุดอะทีมกันอะ
ส
วย
โดนพี่
ปล่อยแล้วโอ้ยโดนระเบิดต้องอีกเว้ยเจ็บเว้ย
โอ้ยกูเกือบตายสัตว์
โอ้ยเหี้ย
ถอยมาเลยป่า
ระวังระเบิดแท่น
โอ้โห
นิดนึง
ตัดกำลังไปเยอะดีคุ้ม
โอ้ยหน้าเอโดนระเบิด
โดนอีกเปล่า
ผมดันยาวพี่เกอร์
ไม่เห็นเลยเว้ย
มีเฟิร์ส อ่ะไม่ใช่
โอ้โดนแท่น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 
แล้วสองตัวแล้ว
โดนไป2 เมตรอ่ะพี่เกอร์ ตัวสไนนะ
อยู่มีอยู่
ไม่เห็นว่ะ
มีดไหมซาชิมิมัน
เอาดิ
นี่ไงอยู่ในลึกซาชิมิมันซาชิมิมันซาชิมิมัน
อ้าว
โอ้
แฮกเล่นๆนะ
เวล6
เวล6พี่เย็นใจเย็น พี่เก่งถ่ายไว้ด้วย
ไม่ได้ถ่ายไว้
แย่แล้ว
โอ้ยจีจี
จีบี เดี๋ยวแล้ววะมันก็เล่นดีนี่หว่า
อะไรวะ
เอา รีบเลิกจังว่า ไปหาใหม่เจอคลิปหน้าครับ